สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเป้ and อาร์ม channel นะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ มีของสิมาเซอร์ไพรส์นะครับก็ได้มามื้อวานนะครับ ผมสั่ง อี คิว นะครับ นี่ครับ อี คิว นะครับ ตัวนี้เลย BSS นะครับ ตัวหนาเขียวนั่นนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มา ราคาบ่แพงหรอกครับ ราคาปกติมันก็อยู่ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย พุ่นนะครับ ตัวนี้ก็ บ่แม่นของแท้เด้อครับเด้อ ตัวนี้เป็นกรอบเกรด A นะครับ จะเกรด A หรือเกรด B เดี๋ยวก็บ่จัก ก็เว้าไปซั่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราก็สิมาเปิดเบิ่งนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการแกะกล่องละเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งนะครับ ครับ นี่ครับ ด้านในก็จะเป็นจังซี่เลยนะครับ นี่ มีคิ้วนะครับ แล้วก็มีโฟมกันกระแทกนะครับรองให้ แล้วก็มีใบคู่มือนะครับ สุดยอดอยู่ครับ เดี๋ยวผมแกะให้เบิ่งครับ นี่ก็จะเป็นสายไฟนะครับ สายไฟนี่ก็ ให้มาขนาด สามคูณศูนย์จุดเจ็ดห้านะครับก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ นี่ครับ อี คิว ก็ที่มีใบ คู่มือนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ นี่ครับกล่องเปล่ากับเป็นแบบนี้เลยนะครับวันนี้เราจะเฮ็ดคลิปแกะกล่องนะครับ นี่ครับโฟมนะครับ เราแกะออกมา แต่ว่า ผมบ่ประทับใจขนส่งปานใดนะครับ เฮ็ดของผมเสียหายนะครับ บ่ขนส่งกะ กะร้านค้านะครับ ที่ส่งของเสียมาให้ผม อันนี้ก็บ่ผมบ่ได้เจาะจงนะครับ จักแม่นร้านค้าคือจักแม่นหยังนะครับ นี่ครับ มัน ไปละ แป๊บนึงนะครับลมแห้ง นี่ครับ สินค้า ดูตรงนี้ครับ มุมนี้มันจะเป็นงอๆครับงอเข้าไป มันจะหักเข้าไปนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นขนส่งหรือเป็นที่ร้านนะครับ ก็บ่บอกชื่อร้านหรอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น อี คิว บี เอส นะครับหน้าเขียวตัวนี้เลย เนี่ยสวยงามอยู่นะครับ สินค้าก็สวยงามอยู่นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเสียงจะเป็นจังไดนะครับก็ ยังไม่ใส่เบิ่งนะครับ ครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง ก็จะมี อี คิว แต่ละความถี่นะครับ เพื่อคัดนะครับ คัดเพิ่ม เพิ่มลดนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไก่นะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นปุ่ม gain นะครับสองปุ่มนี่นี่ปุ่ม gain ตัวนี้ gain Channel A Channel B นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวกรองความถี่นะครับ High Pass Filter นะครับ ตัวนี้ก็คือกันนะครับ High Pass Filter นะครับ กรองความถี่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแหลมนะครับ boost แหลม boost เสียงแหลมขึ้นนะครับ boost แหลมลดแหลมได้นะครับเฮ็ดให้เสียงมัน smooth ให้มันเพราะนะครับ ตัวนี้ก็ boost เบสนะครับ boost เบสขึ้นได้นะครับ ครับ อี คิว ตัวนี้ถ้าเฮาบ่กดนี่มันจะเป็นบายพาสนะครับเฮาต้องกดลงไปนะครับ มันจึงจะถือว่าใช้งานนะครับ หน้าตา อี คิว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นนี้นะครับ BSS F S C เก้าหกหก นะครับ ตัวนี้ ราคาก็สองพันแปดนะครับ ผมซื้อมา แต่ว่าผมได้ถือกว่านั้นอยู่ แต่ว่าผมสิบ่บอก นี่ครับ สภาพกับพอใส่ได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมผมส่องเบิ่งแล้วก็เป็นชิปนะครับอ่าที่มีแต่ชิปนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงกับหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ตัวนี้กะสวยงามอยู่นะครับกะถ้าฟังเสียงคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมสิเปิด อันนั้นให้ฟังนะครับ เปิดต่อให้ฟังนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ การต่อนะครับ การต่อ การต่อเราก็จะบอกนะครับ การต่อก็คือต่อจาก mix มาเข้านี่ครับ เข้าช่อง Input นะครับ นี่ครับช่อง Input นี่ครับ มันจะเป็นช่องสอง Channel A กับ Channel B นะครับ ต่อออกอะต่อออกจาก Output นี่นะครับ Output เอ็ก แอล อาร์ นะครับ ก็จะมีทั้งอันนั้นนะครับ เอ็ก แอล อาร์ แล้วก็แจ็คแบบ mono ก็ได้นะครับ แจ็ค phone นี่นะครับ ต่อได้นะครับ แต่ก็มีแบบนี้นำนะครับ อันนี้ผมก็ใส่บ่เป็นหรอกครับ อันที่จริงเขาก็จะได้ใส่แต่แจ็ค เอ็ก แอล อาร์ นี่แหละครับ ครับ ความสามารถมันก็มีซ้ำนี่แหล้วนะครับ ตัวนี้ข้อเสียมันนะครับ ก็คือบ่มีนะครับบ่มีปุ่ม low cut นะครับกับบ่มีปุ่มบ่มีปุ่มลดหน่อยนะครับ ลดเสียงที่มันมีสัญญาณรบกวนนะครับ ครับก็หน้าตาสวยงามครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมช่องเปอนา channel ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ